สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องป่องปายสุภูสุคน
สำบายดีเบิร์ดสุกูทุกคน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วบ่าวทอง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ตอนนี้บ่าวทองกับบ่าวโบก็อยู่ที่ถนนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่จะไปเขาใหญ่พี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้อยู่ที่ทางหลวงชนบทนะฮะหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งหกพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือเส้นทางจะไปเขาใหญ่เนาะพี่น้องอยู่ที่ปากช่องสระบุรีเป็นไว้
แมนแมนแมน แมนแล้ว
ตามคำเรียกร้องมี FC ก็ทักทายถามหาไอ้ทองมาหลายมาหลายเด้
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มาแล้วยื่นคำแอลปาเล็กซี่ว่าซั่น
แมน <laughs>
สำหรับคลิปนี้บาวโบเองสิพาพี่น้องมาเบิงถนนต่างจังหวัดขึ้นเขาของเมืองไทยขนาดนี้เลยวาย
ขนาดนี้แหละนี่ขนาดทางขึ้นเขาได้พี่น้องเบิ้งเอานี่
โอ้โห
ป้าก็อยากให้คนบ้านข่อยนะเบิ้งนะนะเบิ้งแน่นี่ทางไปภูเขาของเขานะเบิ้งเบิ้งเอา
อติอาย
อันนี้เป็นทางชนบทได้พี่น้องเบิ้งเอานี่
โอ้ยคุณนะ
ยังขนาดนี้
คุณนะ วิวคางสองคางไงเลยมีบ้านคนอยู่เด้
แม่น มันก็มีแหล้ว
มื้อนี้อ้ายโบกับเบาห้องกับพากันมาเฮ็ดงานอยู่ที่เขาใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะเฮ็ดโซลาร์เซลล์ อ่าซองสนามหญ้าเล็กๆน้อยๆแล้วจะมุ่งหน้าเดินทางไปที่สตึกพี่น้องนะ เดินทางมาจุดนี้เห็นถนนหนทางที่โค้งตามอ่าไหล่เขาน้อยๆไหล่เขาน้อยๆบ่าวโบกับบ่าวท่องสิพากันไปทะลุหมองใดกับให้พี่น้องติดตามเบิ่งนำกันกันแล้วกันกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยไปต่อไอ้ท่องไปต่อพูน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 
ไปไป
เอ้ยหุ่นนะ
โมเมนต์หยังดอกเขาสะอ่อน สะอ่อนทางสะอ่อนอันนี้เขานี่แหละอ้าทำไมมันงามคัก
ปาถูกไอ้
โอ้ยถูก เอ็ดคักไอ้ดีเว้ย
นี่ฟังนี่ฟังนี่
ป้าถูกสนามหญ้า
เอ้ย อาจมีการก่อสร้างอีกต่างหากเด้อ้าย
โอ้ก็
ก่อสร้างอีกเด้
กำลังก่อสร้างปรับปรุงที่เฮ็ด บ้านพัก รีสอร์ทมั้งเนี่ย
รีสอร์ทติ
ว้ายก็สิรีสอร์ทตัวแถวนี้เขาใหญ่มัน
วิวดีเนาะอากาศดีเนาะ
เขาว่าวิวมันดีอากาศดีเด้
อากาศบ่มีมลพิษว่าซั่น
แมนเงียบสงบ
อ๋อโถ่บ่น่าเชื่อพี่น้องเอ้ยนะฮะบนภูเขานะฮะ
ปุ่นนะโอ้ย
เฮ้ย ก็ถือว่าบ่าวบวกกับไม้ทองก็เคยมาแหละเนาะอ้ายเนาะ
แมนแมน
เคยมาแต่ว่ามายามนี้ก็ถือว่าโอ้ตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย
เพราะว่ามันมันจะเปลี่ยนแปลงตลอด
เนี่ยอ้ายเส้นทางฝั่งขวาเนี่ยจะขึ้นไปเขาใหญ่เด้
อ๋อแมน
แต่เขาจะออกไปทางด้านซ้ายเพื่อจะมุ่งหน้าไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสองถนนมิตรภาพ
อ๋อ เออมันไปทางนี้ก็ทะลุนี่หว่า
ฝั่งขวานี่จะไปเขาใหญ่เลย
อืม
พูดแล้วหอดปาจีนหมดแล้วนครนายกพูดแล้วอ้าย
โอ้มัน ทะลุนครนายกเลยบ่
พูดแล้ว
ปาดโท
เลี้ยวออกมาเลยอ้าย ปาดเป็นเมืองเมืองใหญ่เลยนะเนี่ย ปวด ปวดโถ่ไอ้ท่องเอ้ย
อันนี้อันนี้ไทยเขาเรียกเขาเอิ้นว่า อย่างชนบทอันนี้
เนี่ยชนบทคือบ่โหดแท้คือคือจังดีแท้
อ่า ขนาดชนบทอันนี้ยังขนาดนี้
เอ้
คันตัวเมืองอยู่ขนาดใดเบิ่งเอานี่ชนบทอันนี้พี่น้อง
ย อ่าชน
มันต่างกันต่างกันกับบ้านข่อยอย่างกับฟ้ากับเหว
ก็มี เอฟ ซี มันมาอยากเห็นถนนบ้านนอกชนบทของไทยว่าซั่น
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
โอ้โห
ทางชนบทนี่นี่แหละ
นี่อาจจะเป็นถนนเนี่ยพี่น้องเอ้ยถนนหมายเลขสองศูนย์เก้าศูนย์นะฮะพี่น้องฮะ หรือว่าถนนอาจจะเป็นถนนธนรัตน์นะ ถ้าบาโบก็จำบ่ผิดนะขอโทษขออภัยถ้าผิดพลาดประการใดเนาะ เส้นทางนี้จะไปทะลุอำเภอปากช่องเนี่ย
โอ้
ตำบลบ่หรืออำเภอจ้ะปะ ปากช่องนี่
อำเภอมั้ง
อำเภอติเอ้า
เออน่าจะอำเภออ่ะ
เดี๋ยวบาวโบจะไปทะลุหม่องใดเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนพี่น้องอีกทีนึงเป็นช่วงเป็นตอนเด้อพี่น้องเด้อติดตามให้กำลังใจบาวโบกับบาวทองในจักน้อยจักหน่อยพวดรีสอร์ทได้
โอ้
เบิ่งเส้นทางที่ละอายเอ้ยอายเอ้ย สะอาดงามตา
สะอาดงามตา งาม
ณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาเนาะพี่น้อง สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีตอนนี้บาวโบอยู่ที่ ถนนหมายเลขสองศูนย์เก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเวลาของวันที่ หกพี่น้องเอ๋ยเนี่ยกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะมื้อนี้มากับไหมทอง แม่นบ่อ้าย
แมนแมน
เดี๋ยวเขาสิว่าคลิปเก่าเด้
มื้อนี้ อ่ามื้อนี้ได้ ออกงานอีกแล้วพี่น้อง ได้ออกงานนำบาโบอีกแล้วมื้อนี้ มันบ่แม่นคลิปซ้ำเด้คลิปใหม่ทุกคน
อืม คลิปใหม่ล่าสุดเลย
แม่นเพราะว่าโดนๆโดนๆเทื่อสิได้ออก ออกคลิปออกต่างจังหวัดกับบาโบบาโบ ก็ออกอยู่แต่ว่าออกคนละจังหวัดเด้พี่น้อง
แม่น
มันบ่แม่นจังหวัดเดียวเด้คนละจังหวัดเด้
แม่นอ้าย
คลิปที่แล้วพูนไปทางอันนั้นพุ่นไปทาง
ทางภาคตะวันออก
เอ่อทางจันทน์
ไปเบิ่งเรือลำใหญ่
แม่น คลิปนี้ไปออกไปสู่ทางอีสาน
อีสานใต้บุรีรัมย์แม่นบ่พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
เบิ่งดูว่าเส้นทางนี้สิไปทะลุไสอ้ายอ้ายเตรียมเบิ่งเด้อ
เพราะว่าข้อยก็บ่เคยมาคือกันนี่ทางตัวนี้
จากจุดนี้ไปหาปากช่องนะอ้าย
แม่นติ
น่าจะเป็นอำเภอนะอำเภอหรือตำบลนะ
เออ
อีกสิบเจ็ดกิโลเมตรฮอดพี่น้อง นี่ทางอย่างดีเลย อ๋อโถพี่น้องเอ้ย นี่คือเส้นทางเด้ เส้นทางหลักที่จะไปเขาใหญ่เด้ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนี่ยประเทศไทยนะ อยากให้ข้างบ้านได้ครึ่งหนึ่งจักส่ำนี้คือสิดีเด้ ดีบ่อ้ายเจ้าว่า
ดี
ดีจังได
ว้าย
ถนนดีเนาะ
คันได้ซ้ำนี่นี่ข่อยว่ามันสุดยอดเลยแหละ
อ่าโถ
อีหลีเด้
ม่วนม่วนม่วน
แต่เหนือฮอดใต้เนี่ยโอ้ยคันสั่งจังซี่เนี่ยป๊าดโธ่
ม่วนได้ม่วนได้คือสิดีเนาะ
แม่น
ม่วนได้พับได้เนาะ
มันม่วนได้ภาพได้คือว่าไปปูเลย
เป็นมันเป็นไปบ่ได้เด้อ้าย
อืม
นี่แหละเราจะไปทะลุตรงถนนมิตรภาพเนี่ย
แม่นติ
แม่นถนนมิตรภาพหมายเลขสอง
โอ้เพราะว่าทางนี่ข่อยบ่เคยมาจักเทื่อเดะ
เนี่ย เป็น เคยมาจักเทื่อดิ
ยัง
อ๋อ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกแหละ
เป็นจังไหนทางคักบ่
แต่ว่ามันก็นิ่มนวลมันก็คักอยู่เดะ
เนี่ยทางลงมาจากเขาใหญ่เนี่ยเนี่ย
เออ บ่เคยมาจักเทื่อนี่เพิ่งมาครั้งแรกเลยแหละ
เอ้ย
เพราะว่าส่วนหลายอ่ะคันไปก็สิไปแต่ทางหลวงทางอันนั้นพู้นแหละทางใหญ่ๆ
ทางหลักๆเนาะทางหลักเนาะ
แม่น แม่นทางใหญ่พู้นแหละ
บาดนี้แหละเจ้าสิเห็นถนนเนี่ยว่ามันทะลุไสก่อนสิพาจะไปเบิ่งเด้อ
เออก็อยากรู้คือกันว่ามันทะลุไส
มันทะลุไสนะ จากพื้นที่เขาใหญ่ที่บ่าวทองเรามาเนี่ยจะเบิ่งป้ายเนี่ย
อ๋อ
จะเลี้ยวเห็นทางด่วนพร้อมเนี่ย ทางด่วนมอเตอร์เวย์
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วพุ่น
เอ็มหก เนี่ยเห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก
เออ
เนี่ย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  ไปกรุงเทพไปสระบุรี
โอ้ข่อย มัน ข่อยบ่ว่าหยังเพราะว่าข่อยงึด
เง็ด
ไปทางใด มันก็ทะลุกันคือเก่า
โอ
ข่อ้ยงึดอีหลีเขาเฮ็ดทางนี่สุดยอดขนาด
ย สุดยอดหน่อยเนาะ
ไปทางใดก็ได้ก็ทะลุกันเบิด ทุกหม่อง
พ่นพ่นพ่นอย่าเบิ้งพ่น
ป๊าโธ่นี่
มอเตอร์เวย์เอ็ม
ทางเทิง
หก
อันนี้เป็นทางอิหยังทางด่วนบ่
ทางด่วนมอเตอร์เวย์ที่เขาก่อสร้างสูงๆอะไรไง
โอ
มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก
้ตัวนี้นี่บ่
แม่นบางช่วงบางตอนเพิ่นก็ก่อสร้างแล้วแล้ว
ป๊าดโธ่ เออ อ้าวมาตัวนี้หั่นเด้คือมีสองอัน
เอามันก็มีทางขึ้นทางลงทางไปทางกลับจังซี่นะ
อ๋อเป็นจั่งซี้นี่เอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยทางเทิงเนี่ย
เอออ้าวตัวนี้คือมีสองอัน
ไปแล้วก็กลับเนี่ย
อ๋อ
ทางหนึ่งทางไปทางหนึ่งทางกลับเนี่ย
บ่
แม่น
ป๊าดโตเฮ็ด สุดยอดอีหลีขนาดต่างจังหวัดเด้อนี่
สุดยอดบ่
สุดยอด
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเปิดใช้เนี่ย
อ๋อ
นี่
เขาบ่ทันได้เปิดใช้บ่
ยังเพิ่นยังซ่อมบ่ทันแล้วอยู่เพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันแล้วก่อสร้างบ่ทันแล้วอยู่
อ๋อ เขากำลังเฮ็ดอยู่
แม่น
โอ้แล้วตอนไหนน้อสิได้ขี่สิได้ไป
โอ้ยอีกบ่โดนบ่นานอีกบ่โดนบ่ไกลอ้ายเนี่ยเส้นทางหน้าเนี่ยจะไปเชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพหมายเลขสอง
อ๋อ
ทางซ้ายนี่ไปสระบุรีได้
แม่นติ
โค้งขึ้นม้วนๆไปเนี่ยไปนครราชสีมา
อ๋อ
ตามป้ายบอกทางจะอ่านเป็นบ่นะ เนี่ยตอนนี้เฮาอยู่ใน
อ๋อพอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่โอ้
เฮาอยู่ในเขตของพื้นที่ปากช่องเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นบ่ป้ายเนี่ยไปทางซ้ายนี่จะไปสระบุรีไปกรุงเทพ
อ๋อ อำเภอปากช่องติ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเขาจะไปหมวนไปทางนครราชสีมาแต่เขาจะไปทางอีสานนะ
อาๆๆอา
จะไปบุรีรัมย์นะ จะผ่านเขื่อนลำตะคองนะ
โอ้
นี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ย
พู้นน่ะขนาดส่ำนี้ก็ยังมี
เนี่ย
หลายสะพานเดะ
เฮ้ยเพื่อความ
พู้นน่ะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ทางล่างนี่ถนนมิตรภาพหมายเลขสอง
โอ้โอ้ตัวนี้นี่มั้งที่เคยไปเคยมานี่
นี่แหละนี่แหละอ่ะนี่แหละ
แม่นบ่ แม่นเส้นนี้บ่
แม่นเสียนี่แหละ
โอ้นี่ที่เคยไปเคยมาก็เส้นตัวนี้เนี่ย
นี่เขาจะไปทางนี้ ตรงไปเนี่ยไปอำเภอปากช่อง ทางซ้ายนี่มวนไปถนนมิตรภาพ
เออ อ๋อมันออกนี่นี่เองว่ามันสิออกทะลุใส่ทะลุนี่นี่
หูเลยว่าวันเนี้ย
โอ้ย
ฮู้แล้วบ่ฮู้แล้วบ่
มันก็บ่ฮู้แหละ
บ่ฮู้เตีย
<laughs> พอได้เลยเลยเลยไปนี่ก็มึนตึ๊บคือเก่า
มึนตึบคือเก่าโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ พาอ้ายแล้วลงทางซับบ่เนาะมือนี่
โอ้
เนี่ยคือถนนมิตรภาพมุ่งหน้าไปทาง นครราชสีมาอ้ายเอ๋ย้
โอ มันทะลุนี่นี่เอ
อันดูนี่นี่บ่
ง ข้อยก็ว่าอยู่มันจะทะลุใส่เนาะเคยมาแต่ทางนั้นเพราะว่าปกติว่าบ่พาไปไปเฮ็ดงานอยู่หันก็กลับมาทางเดิมหันนะ
อ่า เอา
มันนี่ไปทางหน้าเลย
นี่แหละพี่น้องเอ๋ยคือผ้าอายมาเส้นทางนี้เลาะไปเลาะมาให้เบิ่งอีกที่นะท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวบวกกับบ่าวท่องก็ถือว่าออกมาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสองแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนมิตรภาพนะฮะ
เออ โอ้มันเป็นทางลัดเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นเอาละพี่น้องมุ่งหน้าต่อไปเดี๋ยวจะไปพบปะกับบ่าวท่องและบ่าวโบอยู่จุดใดกับฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปติดตามให้กำลังใจทางบ่าวท่องช่องไหนบ่าวท่อง
บ่าวทองปากเสกินแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สำหรับคลิปนี้ล่าแน่พี่น้อง
แมน
บ่าวท่องล่าเนี่ย
เอาพี่น้อง คลิปนี้สั้นนี้แหละฝากติดตามบ่าวโบเด้อพี่น้อง
เอา
เอาลาไปแล้ว
สำบายดีไอ้
สบายดี
ไปเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สำบายดีอยู่ดีไม่แห้งโชคดีเป็นของทางก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาสองคนเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนเฮาสอง พวกเฮาสองคนโดยการบอกกดขาโฆษณาก็แล้วกันสำบายดีสวัสดีครับ
สำบายดี